เราสอดแนมแล้ว มีประมาณกับดัก300ป้องกันอาหารทั้งหมด 1,000 วิจัย Intelligence Report เพื่อ ข้อมูลเพิ่มเติม อันนี้จะมีทหารระดับ2ด้วย ไปโจมตี
Let's go for a hunt.
Soaring through the skies.
Is this real life? Or is this fantasy?
ส่งทหารระดับ2ก็พอแล้ว
และ
เท่ากับ Dark Fortress คุณสามารถโจมตี Dark Fortress โดยใช้ โจมตีโซโล่เท่านั้น โจมตีแรลลี่ ไม่สามารถ ใช้ได้ 2 การสอดแนมหรือโจมตี Dark Fortress จะไม่มีการใช้งานโล่หรือเปิดใช้งาน Battle Fury 3. หากคุณชนะการต่อสู้ Dark Fortress จะหายไป 4. หากคุณแพ้การต่อสู้ Dark Fortress จะกลับสู่ สถานะเดิม 5. เทพธิดาจะรักษาทหารที่เสียชีวิต ในจากการสู้ Dark Fortress ให้ พลังอยู่ประมาณ 3,982 สอดแนมแล้ว ออกคำสั่ง ตอนนี้ทหารเดิน มาจากตรงนี้ไปตรง นี่คือ เมื่อได้มาแล้ว เปลี่ยนเป็นนี้เลยโอ้โห อะไรนะ
สิงหาคม 2564 ด้วยความมุ่งมั่นเอาชนะ
100,000 พลังเลยโอ้โห
นักบินหญิงออกบินเดี่ยวรอบโลก
สุดเทพเวอร์
ยุคสถิติฝ่ายชาย
สุดเทพเวอร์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 
20 มกราคม ซาร่า คือนักบินหญิงวัย 19 ปี สามารถทำความฝันนี้ได้สำเร็จ
Dark Army เลเวล15
ช่วงเวลาสำคัญท่ามกลางสื่อมวลชนและผู้คนเดินทางมาต้อนรับ เมื่อซาร่านำเครื่องบินชาร์ปอัลตราไลท์ลงจอดที่สนามบินเมืองคอนไลท์ประเทศเบลเยียมบ้านเกิด
จากการป้องกันล้มลุก Dark Army จะกลับตัวได้
หลังจากเริ่มต้นออกบินเมื่อ 5 เดือนก่อน Guinness World Record มอบใบประกาศเพื่อยืนยันสถิติใหม่ในฐานะ นักบินหญิงที่ออกบินเดี่ยวรอบโลก ด้วยอายุที่น้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ ทำลายสถิติเดิมของเทสซาเวสในปี 2560 ซาร่าเปิดเผยต่อหน้าสื่อมวลชน ว่า ปกติแล้วเพียงแค่เธอพยายามจินตนาการถึงการได้รางวัลหลังเวลาผ่านไป 5 เดือน และเครื่องบินลำนี้ให้เชื่อมั่นว่า สถานการณ์ที่เวทีเป็นไปในวันนี้
กองกองกอง อีกกองกองกอง มาดี กองกอง กอง อุ้ย
ซาร่าขอบคุณทุกคน
โอ้โห Speed up 15 minutes
พาตัวเองมาอยู่ในจุดนี้สำเร็จ แม้ว่าจะใช้เวลานานกว่าที่คาดไว้เล็กน้อย
เทพแน่นอน
เพราะสภาพอากาศตลอดทางในการบินเที่ยวสุดท้าย
โอ้ กดผิดพลาดหน่อย เหลือ1 นาที กำลังจะใกล้ต่อสู้แล้วนะ
ซึ่งเป็นทะเลทราย
ขึ้นเขาแล้ว
ท้องฟ้าปลอดโปร่งมาก แต่การสภาพอากาศแย่ๆมีลมพัดแรงจนไม่สามารถบินได้
25 24
และไม่มีสนามบินใกล้เคียงเลย
3 22 21 20 10 19 18 17
หากลงจอดฉุกเฉิน หลายครั้ง ที่เธอบินอยู่บน
16 15
ที่มีสนามบินใกล้ที่สุด
14
ระยะเพียงประมาณ
3 12
3-4 ชั่วโมง
11
ซึ่งถือเป็นความโชคดี
10 9
ที่ไม่มีเหตุขัดข้องใดๆเกิดขึ้น
8 7 6
ความสำเร็จของซาร่า
5 4
สามารถบินเดี่ยว
3 2 1
ด้วยงบรวมทั้งหมด50,000
เย้สำเร็จ quest ผจญภัยแล้ว
ในภาคพื้นลม
ดู
เธอไม่เคยว่าจะสามารถจำลอง
Dream a dream!
สร้างสรรค์สิ่งที่เหนือจุดที่ประเทศที่นี่ ที่จะ
Justice is here!
และการทำงาน
Aw, you're no fun. Interesting.
Justice is here!
ที่คุณ
A glorious victory!
เย้ ชนะแล้วโอ้โห ดูครับบอลนี้สิ
และสำหรับเส้นทางหลังนี้เธอจะวางแผนศึกษาต่อไปในคณะวิศวกรรม เธออยู่ในช่วงตัดสินใจว่า จะเป็นมหาวิทยาลัยในสหรัฐอเมริกาหรือประเทศอังกฤษ
เหลือ200เลย เดี๋ยวฉันจะ หาก่อน หนึ่ง ขอจบเพียงแค่นี้นะ บ๊ายบาย